สาวเจ้าเอ๋ยงามนัก น่ารัก ยิ่ง ทุกสิ่ง สดใส ได้แต่ มอง
ท่านกำลังชมบทบาทการแสดงของพระเอกนพรัตน์ใบหอมนะครับ
ใจ พี่ นี่รัก แต่น้อง
คุณใหญ่ไปไหนนะบอกจะกลับบ้านเอา มาเมื่อไหร่เนี่ย
หวังประคอง เคียงคู่ อยู่ ด้วยกัน
ต่อหน้าพระที่นั่ง ไม่มีทีท่าว่าชอบเลย คุณใหญ่เนี่ยเก็บอาการน่าดู
กลัวเหลือเกินอก รัก นา
ต่อหน้านะไม่มีอาการเลยนะคุณใหญ่ รับหลังไม่ไหว
โอ้เจ้าดวง พวงพุ่ม ประทุม ทอง หวังประคอง เชยชม สม ทวิน
ทุกดอก รอพึ่งนเรือง เกิดก็มี วางตัว ในดวงใจ
คุณใหญ่นี่ป้อล่าดูสิ
อยากจะเด็ด เอามาชม ให้สม รัก แต่ยากนัก จะเหนียวหยุด ก็สุดไร
คุณใหญ่ ป้อมากๆเดี๋ยวก็เหนื่อย เหนื่อย
สะเทือนไป
ขอเด็ดไป ทั้งกอด ป่วยกองพัน
ลำร้องก็เหนื่อยแล้วไม่ได้ทำอะไรหรอกเชื่อเถอะ ไปแล้ว